The Legend of Futian ตอนที่ 2709 การต่อสู้กับผู้ฝึกตนระดับเทพ เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองที่สุดยอดราชาสวรรค์ซึ่งเดินออกจากบันไดท้องฟ้า เย่ฟู่เทียนจะต่อสู้กับเขาด้วยอะไร เจ้าจะรู้เมื่อเจ้าได้ลิ้มรสการโจมตีของข้าเย่ฟู่เทียนตอบ สุดยอดราชาสวรรค์จ้องมองที่เย่ฟู่เทียนขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าทันใดนั้นพลังแห่งพระเจ้าก็ถูกปลดปล่อยออกจากรูปร่างของเขาและปรากฏการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นบนท้องฟ้ามิติที่โดดเดี่ยวถูกสร้างขึ้นเหนือศีรษะของหลังวิหารของเหล่าทวยเทพกำลังมองดูพื้นดินอย่างเหยียดหยามจากที่สูงปลดปล่อยแรงกดดันจากพลังของพวกเขา ร่างของเหล่าทวยเทพทุกคนกระจายออร่าที่น่าเกรงขามได้ยินเสียงสะท้อนของเสียงของพวกเขาทั่วความว่างเปล่าราวกับว่าพวกเขากำลังคำรามผู้ฝึกตนหลายคนบนพื้นดินรู้สึกอ่อนแอเมื่อมองทิวทัศน์ต่อหน้าต่อตาพวกเขาสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงในอกขณะที่พวกเขาคิดว่าพลังของเหล่าทวยเทพกำลังกดขี่ข่มเหงพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกสิ้นหวังและมีความอยากที่จะกราบไหว้เทพเจ้าบนท้องฟ้า เหล่าทวยเทพล้อมรอบผู้ยิ่งใหญ่ของสี่ราชาสวรรค์ในอาณาจักรสวรรค์ราชาสวรรค์สูงสุด เย่ฟู่เทียนดูเล็กน้อยภายในอาณาเขตสูงสุดแม้จะอยู่เพียงลำพังแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ไหลเวียนอยู่รอบตัวเขาโดยมีร่างกายเป็นศูนย์กลางมันสร้างกฎที่ไม่ถูกจำกัดจากการปราบปรามของเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ในโลกดังนั้นเขาจะไม่คุกเข่าลงนมัสการพระเจ้า เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองเข้าไปในความว่างเปล่าที่แคว้นสูงสุดที่ครอบงำขยายอิทธิพลออกไปเขาอย่างรากลึกถึงที่และจะไม่เอียงตัวแม้ว่าท้องฟ้าจะตกลงมาบนเขา ผู้ฝึกตนในที่เกิดเหตุกำลังจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งยืนอยู่อย่างไม่สั่นคลอนต่อหน้าสุดยอดราชาสวรรค์ผู้ฝึกตนใกล้เคียงขั้นเทพความประหลาดใจปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขาเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นแคว้นเส้นทางอันยิ่งใหญ่กลายเป็นสิ่งที่แยกจากกันรอบๆร่างของเย่ฟู่เทียนราวกับว่ามันเป็นเส้นทางของเขาเอง เย่ฟู่เทียนกำลังเดินทางไปเป็นผู้ฝึกตนขั้นใกล้เทพและเขามาถึงก่อนธรณีประตูของระดับถัดไป เสียงที่ดังก้องดังมาจากเหนือศีรษะของเย่ฟู่เทียนทำให้มองเห็นใบหน้าที่ใหญ่โตซึ่งเป็นของพระเจ้าได้ในความว่างเปล่าบนนั้นเงาของเหล่าทวยเทพรวมตัวกันในสถานที่หนึ่งและชี้นำพลังแห่งเทพไปที่ใบหน้าอันมหึมา จากนั้นพวกเขาจะส่งเสียงคำรามต่ำใส่เย่ฟู่เทียนและเปลี่ยนให้เป็นอำนาจแห่งสวรรค์ ภายในไม่กี่วินาทีพายุก็กระทบบรรยากาศอันกว้างใหญ่ของแคว้นเมื่อเห็นเช่นนั้นผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนได้ปลดปล่อยพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องตนเองจากอำนาจแห่งสวรรค์ถึงกระนั้นก็ตามพวกเขาจำนวนมากไม่สามารถต้านทานพายุที่รุนแรงได้ ดังนั้นแรงกดดันแบบที่เย่ฟู่เทียนซึ่งยืนอยู่ตรงกลางพายุแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่กำลังเผชิญอยู่จึงไม่สามารถจินตนาการได้ เขายืนมั่นในจุดเดียวกันแสงศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาโดยไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมเลยแม้แต่น้อย ปะทะ เสียงดังสนั่นไปทั่วอากาศเสียงหนึ่งเหมือนเสียงฟ้าร้องมันบั่นทอนการได้ยินของผู้ฝึกตนจำนวนมากซึ่งจิตวิญญาณก็สั่นคลอนอย่างมากเช่นกันวินาทีถัดมาเห็นฝ่ามือขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้ามุ่งตรงไปยังที่ที่เย่ฟู่เทียนยืนอยู่ดูเหมือนฝ่ามือยักษ์ของเทียนเฉินที่พยายามทำลายล้างทุกสิ่งบนพื้นดินใต้ท้องฟ้า ก่อนที่ฝ่ามืออันมหึมาจะไปถึงแผ่นดินก็มีเสียงดังก้องจากเหนือศีรษะของทุกคนไม่หยุดหย่อนในขณะเดียวกันรอยแตกก็เริ่มปรากฏบนพื้นเมื่อได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเกิดจากการกระทบของฝ่ามือที่ตกลงมา พลังของฝ่ามือที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนั้นมหาศาลอย่างน่ากลัว ราชาสวรรค์สูงสุดผู้ยิ่งใหญ่ของสี่ราชาสวรรค์เป็นที่รู้จักจากท่าทางที่ครอบงำและความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครระเทียบได้ของเขาศิษย์คนหนึ่งของเขาได้รับการขนานนามว่าจักรพรรดิดาราสรรพสิ่งในอาณาจักรสวรรค์เมื่อรู้เพียงเท่านี้ก็นึกภาพออกว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหน เย่ฟู่เทียนสามารถปัดป้องการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ได้หรือไม่ ค่ายกลของเย่ฟู่เทียนดูเล็กลงเมื่อเผชิญหน้ากับสุดยอดฝ่ามือยักษ์แห่งเทียนเฉินที่ใกล้เข้ามามันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างภาพเงาของเขาในขณะที่เขาถูกฝ่ามือแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องไปทั่วร่างของเขาช่วยให้คนอื่นๆสังเกตว่าเขายังคงยืนอยู่ เขาสามารถหลบหนีจากฝ่ามือยักษ์ด้วยความเร็วของเขาได้หรือไม่ โวในขณะนั้นเองพายุแห่งอำนาจแห่งกฎอันยิ่งใหญ่ก็พัดมารอบๆเย่ฟู่เทียนผู้ฝึกตนจำนวนมากหันมามองเขาทันทีผู้ชมเห็นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ที่น่าทึ่งอยู่กลางพายุ เทพผู้ปกครองถูกปล่อยไปทางฝ่ามืออันตรายที่ตกลงมาจากฟากฟ้าก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวทุกคนก็มองเห็นฝ่ามือยักษ์ที่ถูกเจาะทะลุและรอยแตกก่อตัวขึ้นทั่วทั้งส่วนที่มองเห็นได้ของมัน หลังจากนั้นไม่นานสุดยอดฝ่ามือยักษ์ทั้งหมดก็แตกเป็นเสียงเมื่อได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวหายไปในขณะที่พายุค่อยๆหายไปผู้ฝึกตนหลายคนอ้าปากค้างที่เย่ฟู่เทียนด้วยความงงงันหัวใจของพวกเขาเต้นแรงราวกับบ้าคลั่งเมื่อเห็นเงาของเขา ฝ่ามืออันยิ่งใหญ่ของเทียนเฉินถูกผู้ปกครองทุบให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เย่ฟู่เทียนไม่เพียงแต่ไม่หนีจากจุดนั้นด้วยความเร็วของเขาแต่เขายังเปิดการโจมตีโต้กลับอีกด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ถูกปล่อยออกมาจากผู้ปกครองในมือของเขา เขาประสบความสำเร็จในการบดขยี้การโจมตีโดยผู้ฝึกตนใกล้เคียงขั้นเทพสำเร็จพลังที่เขาแสดงก่อนหน้านี้เทียบได้กับตงหวงตี้หยวนที่ยืมพลังของบรรพบุรุษมังกร นั่นใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าทุกคนจับตาดูอาวุธในมือของเย่ฟู่เทียนมีออร่าที่ชัดเจนรอบๆผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นรายการของพระเจ้าผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนคิดกับตัวเองหลังจากพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วพวกเขาก็สรุปได้ว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆชิ้นที่พระเจ้าทิ้งไว้เบื้องหลังแม้ว่าจะไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ยังทรงพลังพอสมควร หนึ่งในผู้ฝึกตนที่เข้ามาในศาลเจ้าของคารุระมาก่อนก็ขมวดคิ้ว ย้อนกลับไปเมื่อข้าไปที่สุสานของคารุระเพื่อฝึกฝนข้าได้ยินมาว่าร่างของจักรพรรดิอสูรถูกผนึกโดยผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนคนหนึ่งประกาศจ้องไปที่ผู้ปกครองในมือของเย่ฟู่เทียนเมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจของผู้คนมากมายก็เต้นระรัวถึงกระนั้นผู้ฝึกตนจำนวนมากได้รับแจ้งเกี่ยวกับข้อเท็จจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในระดับจักรพรรดิบุคคลเหล่านี้ได้รู้หลังจากแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสุสานของตนแล้ว คิดว่าเทพผู้ปกครองที่ผนึกจอมมารจะอยู่ในความครอบครองของเย่ฟู่เทียน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนในขณะนั้นกลุ่มผู้ฝึกตนของโลกอสูรซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปหาเขาไปยังตระกูลมโหรกาได้พาเขาไปที่สุสานของจักรพรรดิอสูรหลังจากนั้นก็ไม่พบผู้ปกครองของพระเจ้าที่ไหนเลยผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิอสูรก็เริ่มฝึกปิดประตูเช่นกันทันใดนั้นมีคนหันมามองที่ผู้ฝึกตนอสูรซึ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้วย พวกผู้ฝึกตนอสูรควรจะรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่หรือมีคนถามแม้แต่ผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิก็ยังสนใจหัวข้อนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่ฝูงชนเช่นกัน ผู้ปกครองของพระเจ้าจะมีอำนาจเพียงใดหากสามารถผนึกได้แม้กระทั่งจักรพรรดิอสูร นี่เป็นสิ่งที่ดีราชาสวรรค์สูงสุดมองเย่ฟู่เทียนและแสดงความคิดเห็นหากเทพผู้ปกครองสามารถผนึกจอมมารตามที่ลือกันมันก็สมควรที่อดีตจะพิจารณาให้ดี ในขั้นต้นพวกเขาเปิดการโจมตีที่เย่ฟู่เทียนเพื่อข่มขู่เขาเท่านั้นจุดประสงค์ของมันคือเพื่อเปลี่ยนความสนใจของผู้ฝึกตนคนอื่นๆไปจากพวกเขาเพื่อที่อดีตจะมุ่งหน้าไปยังสุสานของมโหรกากระนั้นพวกเขาไม่เคยคิดที่จะคิดเลยว่าเย่ฟู่เทียนกำลังแบกผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ที่เคยผนึกจอมมันไว้กับเขา ถ้านั่นเป็นผู้ปกครองของพระเจ้าโดยสุจริตสิ่งต่างๆจะน่าสนใจขึ้น ยื่นมือมาราชาสวรรค์สูงสุดสั่งและยกมือขึ้นในพริบตาฝ่ามือยักษ์ของเทียนเฉินสามารถมองเห็นลงมาจากท้องฟ้าไปยังตำแหน่งที่เย่ฟู่เทียนยืนอยู่พยายามที่จะยึดผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์จากเขาอย่างแรง หลังจากขยายผู้ควบคุมศักดิ์แล้วเย่ฟู่เทียนหันไปมองท้องฟ้าในขณะที่เขาเหวี่ยงอาวุธในมือไปที่ฝ่ามือยักษ์ที่ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและตามที่คาดไว้ฝ่ามือยักษ์ก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเมื่อถูกกระแทกมันไม่สามารถจัดการกับการโจมตีของผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ได้เลยกองกำลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่แทบไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกโจมตี ช่างเป็นพลังพิเศษของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ใครบางคนแสดงความคิดเห็นขณะจ้องมองที่ผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่มีใครเทียบได้ กระหน่ำ ออร่าที่เย็นเยือกปกคลุมบรรยากาศของแคว้นตามเสียงที่เฟื่องฟูหลังจากเงยศีรษะขึ้นทุกคนเห็นสุดยอดราชาสวรรค์ไร้อักขระเพื่อสร้างคาถาในขณะเดียวกันพลังของเทพเจ้าก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างท่วมท้นบนท้องฟ้าโดยไม่ชักช้าสามารถเห็นเหล่าเทพพลอยอยู่ในสถานที่ต่างๆ36แห่งและยังคงอยู่ที่นั่น เราออกไปจากที่นี่กันเถอะฝูงชนส่วนใหญ่ถอยหนีพยายามหนีจากดินแดนที่ทำให้เลือดไหลนองนี้อย่างไรก็ตามพวกเขาตระหนักดีว่าพวกเขาไม่สามารถออกจากอาณาเขตที่เทพทั้ง36องค์ปกคลุมไปด้วยยบลังของพวกเขาได้ผู้ชมทำได้เพียงปลดปล่อยกองกำแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องตนเองขณะที่พวกเขาถูกทิ้งไว้โดยไม่มีทางเลือก ขณะที่ซีชิเหยาเหวี่ยงดาบเทพสายฝนของเธอฝนก็ตกลงมาในบริเวณที่กลุ่มพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยยืนอยู่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเช่นผลพวงของการโจมตี หลังจากสร้างเสียงสะท้อนเหล่าเทพบนท้องฟ้าได้ปลดปล่อยพลังอำนาจสูงสุดของพระเจ้าทำให้มันเป็นอาณาเขตที่แยกพื้นที่ทั้งหมดภายในออกจากภายนอกในทางตรงกันข้ามสุดยอดราชาสวรรค์ยังคงสูงขึ้นก้มศีรษะลงเพื่อจ้องมองที่เย่ฟู่เทียนอย่างวางเฉยเขาไม่ได้หยุดไร่อักขระเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสร้างขึ้นนั้นเต็มไปด้วยพลังแห่งพระเจ้าซึ่งไม่สามารถทนกับหูได้ เย่ฟู่เทียนโยนผู้ควบคุมศักดิ์ในมือของเขาขึ้นไปและมันลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาทันใดนั้นแคว้นที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับร่างกายของเขาเป็นแกนหมุนมันเริ่มปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมาและเงาของผู้ปกครองจำนวนนับไม่ถ้วนก็ผุดขึ้นรอบตัวเขาดูเหมือนว่าจำนวนผู้ปกครองเพิ่มขึ้น ว้าวผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องตรงขึ้นไปบนท้องฟ้าในไม่ช้าก็ครอบคลุมทั้งแคว้นภายใน เมื่อเห็นเช่นนั้นเหล่าทวยเทพได้ปลดปล่อยฝ่ามืออันยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้บรรยากาศทั้งหมดสั่นสะเทือนและชี้ไปที่เย่ฟู่เทียน ไป ขณะที่เย่ฟู่เทียนพูดผู้ปกครองของพระเจ้าที่อยู่รอบตัวเขาทำลายกำแพงมิติและหายตัวไปในอากาศ The Legend of Futian ตอนที่ 2710 พลังของผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายไปทั่วพื้นที่และเสียงคำรามรุนแรงก็ตามมาแสงแห่งเทพผู้ปกครองทะลุทะลวงฝ่ามือยักษ์ที่พระเจ้าปล่อยออกมาราวกับว่าใบมีดที่ผ่านพ้นไม่ได้ตัดผ่านหลังเหมือนมีดผ่าเนย ฝ่ามือยักษ์ของเทียนเฉินถูกเจาะโดยผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนจำนวนนับไม่ถ้วนได้เห็นเหตุการณ์นี้เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างการต่อต้านทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์แม้แต่ฝ่ามือใหญ่ที่สุดก็ไม่สามารถหนีชะตากรรมจากการถูกทำลายได้ ผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ลอยอยู่บนท้องฟ้าหลังจากที่ปาล์มยักษ์สลายตัวมันล้อมรอบเย่ฟู่เทียนขณะที่เขาอยู่กลางอากาศในขณะที่ผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ที่ขยายใหญ่ขึ้นยังคงอยู่ที่ระดับความสูงสูง ส่วนที่เหลือยังคงอยู่ในความว่างเปล่าก็สะท้อนเป็นจุดศูนย์กลาง ช่างเป็นพลังที่เหลือเชื่อจริงๆใจของผู้พบเห็นใจสั่นอย่างบ้าคลั่งขณะที่พวกเขาอ้าปากค้างที่ผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์คิดว่าเขาสามารถบดขยี้การโจมตีโดยผู้ฝึกตนใกล้เทพได้อย่างเต็มกำลังในเวลานั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ในความว่างเปล่านั้นเต็มไปด้วยเจตจำนงดาบมันเกิดขึ้นเพราะพลังของผู้ปกครองของพระเจ้าสันนิษฐานว่าค่ายกลของดาบ ปังในขณะนั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์เหนือศีรษะของเย่ฟู่เทียนชี้ไปที่ความว่างเปล่าอันเป็นผลมาจากการสั่นพ้องคนที่เหลือก็พาตัวเองไปที่ศูนย์กลางของท้องฟ้าเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าในชั่วพริบตาเขากระโดดขึ้นไปและยิงตัวเองเหนือเมฆ ด้วยเหตุนี้แสงของผู้ปกครองศักดิ์ดวงจึงทำลายบาเรียมิติและยิงใส่อาณาเขตที่สร้างขึ้นโดยเงาของเหล่าทวยเทพ บูม บูม บูมผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนส่องประกายยอด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ขณะที่พวกเขาบุกเข้าไปในอาณาเขตไม่นานหลังจากนั้นผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ที่ขยายใหญ่ขึ้นก็เจาะผ่านแคว้นและปรากฏตัวขึ้นที่นั่นมันดำเนินต่อไปจนกระทั่งพวกเขาทั้งหมดแทรกซึมแคว้นได้สำเร็จ เย่ฟู่เทียนโฉบอยู่ข้างผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์และไปถึงระดับความสูงเมื่อเขาก้มศีรษะลงเพื่อจ้องไปที่สุดยอดราชาสวรรค์เขาดูเหมือนเทพผู้อยู่ยงคงกระพันและยิ่งใหญ่ มันเป็นภาพที่งดงามที่ได้เห็น เปรียบได้กับการต่อสู้ระหว่างตงหวงตี้หยวนและจีอูต้าวในขณะนั้นท่าทางของเย่ฟู่เทียนในขณะที่เขาต่อสู้กับผู้ฝึกตนใกล้เคียงขั้นเทพผู้ฝึกตนสามารถถือเทียนให้ตงหวงตี้หยวนและคนอื่นๆที่คล้ายคลึงกันถ้าใครจะสนว่าอดีตกำลังใช้พลังของผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์พวกเขาต้องพิจารณาถึงข้อเท็จจริงที่ว่าคนหลังได้ยืมพลังของบรรพบุรุษมังกรด้วย นอกจากนี้การต่อสู้ยังไม่จบด้วยซ้ำเย่ฟู่เทียนกำลังวางแผนที่จะโค่นล้มราชาสวรรค์สูงสุดผู้ฝึกตนระดับเทพงั้นหรือ สุดยอดราชาสวรรค์เงยหน้าขึ้นมองเย่ฟู่เทียนเมื่อมันยืนอยู่อดีตไม่คิดว่าการต่อสู้จะยากขนาดนี้อันที่จริงเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนหลังจะโจมตีได้เต็มกำลังนับประสาอะไรทำลายอาณาเขตของเขาและออกจากมัน การต่อสู้ครั้งนี้หมดไปจากมือไม่เพียงแต่เขาไม่ได้ข่มขู่ใครแต่ดูเหมือนว่าเขาเพียงช่วยแสดงค่ำคืนของผู้ฝึกตนในวังจือเหวยเท่านั้น หากพวกเขาไม่สามารถเช็ดพื้นด้วยพวงของพระราชวังซีเหวยได้พวกเขาจะมีเวลาที่ยากลำบากในการรักษาสุสานของลานสวรรค์โบราณด้วยตนเอง ทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องแสงเจิดจ้าไปทั่วท้องฟ้าผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือศีรษะของเย่ฟู่เทียนเปล่งประกายด้วยรังสีที่ไปถึงทุกส่วนของบรรยากาศทันใดนั้นผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนก็วนรอบร่างของเขาและปกคลุมทั่วทั้งนภากลายเป็นแคว้นของผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ บูมผู้ปกครองศักดิ์ที่ไร้ขอบเขตย้ายไปหาหัวหน้าของสุดยอดราชาสวรรค์เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องเขาก็ถูกบดบังด้วยแสงนั้นรู้สึกถึงแรงกดดันเล็กน้อยจากมันแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับแรงที่ท่วมท้นที่เขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้กระนั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขารู้สึกถูกคุกคาม นั่นวิวอะไรน่าราชาสวรรค์สูงสุดบนคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันนอกเหนือจากเขาแล้วผู้ฝึกตนคนอื่นๆต่างสงสัยในความสับสนว่าเย่ฟู่เทียนใช้พลังประเภทใด จู่โจม หลังจากที่เย่ฟู่เทียนผู้แสงแห่งผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ได้เติมบรรยากาศทั้งหมดจากท้องฟ้าและสร้างแคว้นที่แยกจากกัน ราชาแห่งสวรรค์สูงสุดรู้สึกถึงพลังทำลายล้างที่ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วซึ่งไม่สนใจระยะทางเมื่อผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดตกลงมาจากสวรรค์ ราชาเจดีและราชาเพลงเมโลดี้ซึ่งยืนอยู่บนบันไดฟ้าขมวดคิ้วด้วยความไม่สบายใจเมื่อมองไปเห็นท้ายที่สุดมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่คุ้นเคยสำหรับพวกเขาพวกเขามีประสบการณ์โดยตรงว่าการโจมตีของเทียนซูวิชาดาบของเย่ฟู่เทียนนั้นทรงพลังเพียงใด ทว่าในขณะนั้นการโจมตีด้วยฝีมือดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ฉายแสงแห่งเทพผู้ปกครอง ตามที่คาดไว้ภาพตรงหน้าของพวกเขาคือการโจมตีด้วยดาบแห่งสวรรค์ที่สร้างขึ้นโดยเย่ฟู่เทียน เทียนซู พวกเขาสังเกตเห็นดาบจำนวนมากภายในแสงแห่งเทพผู้ปกครองทั้งดาบและผู้ควบคุมค่อยๆรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่มีการปฏิเสธทันทีหลังจากนั้นทั้งหมดตกลงมาจากฟากฟ้าด้วยความเร็วสูงโดยไม่คำนึงถึงระยะห่างระหว่างนั้น บูม อาณาเขตปรากฏอยู่รอบๆราชาสวรรค์สูงสุดมันมีความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์กับมันพลังของพระเจ้าภายในอาณาเขตนั้นน่ากลัวมากในไม่ช้าเทพเจ้ามากมายก็ปรากฏตัวขึ้นข้างในและรอคำสั่งของพวกเขาเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่เปล่งประกายหอกก็ปรากฏขึ้นในมือของราชาสวรรค์สูงสุดมันเต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตทะลุอาณาเขตของเขาจากฟากฟ้าเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็ยกหอกที่ครอบงำในมือไปทางความว่างเปล่าทันใดนั้นพลังอำนาจสูงสุดของพระเจ้าก็เต็มไปในอากาศวิหารแห่งเทพเจ้าต่างถือหอกอยู่ในมือและพุ่งขึ้นไปข้างบนเช่นเดนนียวกับที่พวกเขาทำแสงศักดิ์สิทธิ์ทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนมากพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงในชั้นบรรยากาศ หอกหักบาเรียเข้าสู่ความว่างเปล่าและปะทะกับเทพผู้ปกครองเจตจำนงที่แตกต่างกันทั้งสองสลายไปเมื่อเกิดการปะทะกัน ปังเสียงที่น่ากลัวสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งบรรยากาศราชาแห่งสวรรค์สูงสุดแปลงร่างเป็นพระเจ้าและถือหอกเพื่อทำลายกำแพงแห่งอวกาศและเวลาพายุรุนแรงที่เกิดจากการกระทำของเขาทำให้เกิดรอยร้าวในโครงสร้างของอวกาศราวกับว่าท้องฟ้าจะถูกฉีกออกความแรงของการโจมตีของเขานั้นเป็นไปไม่ได้ การโจมตีของผู้ฝึกตนใกล้เทพจะทรงพลังเพียงใดหลังจากถูกโจมตี ผู้ฝึกตนระดับของเขาจะไม่ค่อยฝึกการต่อสู้ระยะประชิดอย่างไรก็ตามสุดยอดราชาสวรรค์มีความแข็งแกร่งและมีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ยงคงกระพัน ดังก้องเส้นเริ่มปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในขณะที่แสงศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ส่องและพักผ่อนบนเย่ฟู่เทียนเขาเอื้อมมือออกไปทันทีและคว้าผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ที่ขยายใหญ่ขึ้น แสงอันเจิดจ้าไหลออกมาจากร่างกายของเขาและผสานเข้ากับผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์ทำให้กลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แม่นยำ แสงจำนวนนับไม่ถ้วนส่องบนร่างของเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนรูปร่างของเขาให้เป็นสิ่งใหม่มันไม่ใช่ภาชนะทางกายภาพที่สร้างจากเนื้อและเลือดอีกต่อไปแต่เป็นเส้นทางอันยิ่งใหญ่เอง หลังจากที่แสงแห่งเทพผู้ปกครองส่องประกายเงาของเขาหายไปจากดวงตาของทุกคนขณะที่เขาบินลงไป ไฟสองดวงที่เลียนแบบไม่ได้ชนกันและสลายทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวพวกเขาสายตาของมันเปรียบได้กับวันโลกาวินาศแม้แต่พลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ถูกทำลายจนหมดปล่อยให้พวกเขาทั้งสองปกคลุมไปด้วยแสงแห่งสวรรค์ ผลที่ตามมาจากการปะทะกันทำให้เกิดมหาพายุเส้นทางใหญ่ที่ทำลายทุกอย่างบนเส้นทางของมัน ถึงกระนั้นผู้ชมก็ยังคงเพ่งมองอยู่เหนือท้องฟ้าที่เกิดการปะทะกันการต่อสู้ระหว่างเย่ฟู่เทียนและผู้ฝึกตนใกล้เทพ ด้วยระดับการฝึกฝนใกล้เทพราชาสวรรค์สูงสุดไม่ได้ยืมพลังของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำเช่นนั้นท้ายที่สุดคู่ต่อสู้ของเขาคือผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ที่มีระดับการฝึกฝนต่ำกว่าเขาเล็กน้อย หากเขาชนะการต่อสู้โดยใช้เจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เขาจะเสียศักดิ์ศรี บูม ได้ยินเสียงการปะทะกันที่น่ากลัวในพายุมันเป็นเสียงของผู้ควบคุมศักดิ์สิทธิ์และสุดยอดหอกจักรพรรดิกระทบกันผู้คนที่อยู่ข้างสนามสังเกตเห็นไร่บนหอกที่ครอบงำหลังจากโจมตีแสงศักดิ์สิทธิ์ของผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกันพวกเขาได้ยินเสียงคมชัดจากหอกจักรพรรดิ หอกอาจหัก